ปังขนาดนี้อะเนาะเราก็ตกใจใช่ไหมแม่แม่ฟังหนูนะบ้านเขียวตรงนี้นะแม่ฟังหนูนะที่จะเข้าบ้านนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะไปตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายไปตรงนี้นะไม่มีค่าเออแล้วทีเนี้ยมันก็แบบเอาแม่คิดดูโด่งดังแบบคนแม่งรู้จักทั้งประเทศอะเพราะว่านี่เลยหนูก็อยู่กับท่านมาตลอด อยู่กับท่านมาตลอดแล้วมันจะมีช่วงที่หนูห่างหายจากท่านไปคือปีหกหกคือหนูป่วยซึมเศร้าหนูก็ห่างหายไปจากท่านเนี่ยปีหกหกเป็นปีที่หนูเงียบสนิทเลยไม่ไม่ทำอะไรเลยคือรักษาซึมเศร้า เลขไม่เข้ารักษาซึมเศร้าป่วยทุกอย่างจนปลายปีหกหกกลางหลังจากหนูทำจมูกกลางกลางปีหกหกหนูกลับมาเข้าบ้านไปตรงนี้นะจ๊ะเข้าบ้านไปตรงนี้เด้อไปหนูไปทำกฐินพอทอดกฐินเสร็จหนูก็จะกลับโคราชใช่ไหมพอหนูกลับโคราชหนูก็จะหิ้วขนมไทย ไปฝากแม่ๆทุกคนที่อยู่ในบ้านโอเคไหม ขนมไทยหนูจะหิ้วขนมไทยหวานๆไปฝากแม่ๆทุกคนในบ้านโอเคไหมคะมาใต้อะแม่ถ้าหนูมาใต้นะหนูบอกเลยว่าหนูพูดตลอดเลยว่าหนูมาใต้แล้วแบบทุกคน ทุกคนกรี๊ดได้เลย เอกจะลงให้ในกลุ่มนะ เดี๋ยวกินเสร็จก็คือจะลงให้เลยกลับจากใต้ได้อันนี้มาหนึ่งอัน เดี๋ยวจัดให้ หนูบอกเลยว่าถ้าหนูมาใต้แล้วกลับจากใต้ปังตลอด ดีตลอดหนูกินยำวุ้นเส้นค่ะแม่ กินยำวุ้นเส้นเอาเร็วๆเร็วๆ เข้ากลุ่มจ้าเข้ากลุ่มจ้า เข้ากลุ่มจ้าเข้ากลุ่มจ้า ตัวแรกมาแล้วจ้า ตัวแรกมาแล้วจ้า บดาตัวแรกมาแล้วจ้า เห็นนี้ <laughs> ดีใจเลยอะ ตัวแรกมาแล้วจ้า <laughs> หนูว่าพอพอไลฟ์พอพอพอได้เสร็จปุ๊บอะหนูจะลงเลยนะก็คือจะลงเลย ลงในกลุ่มเลย ตุ้ยตุ้ยมีราศีขอบคุณนะคะตุ้ยตุ้ย พี่เขาไม่บอกว่าหนูไอ้นี่บอกตุ้ยตุ้ยดูตุ้ยตุ้ย มี baby baby อยู่ในท้องห้าเดือน ห้าเดือนค่ะ baby อยู่ในท้องห้าเดือนคนที่ก๊อปคอมเมนต์วางหนูจะบล็อกนะหนูบอกก่อนนะเอออีเกตไปเลยอีเกตไปไกลกู กวนนะไปไกลไปเลยอีเกตไป ไป เข้ากลุ่มเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มเร็วๆตัวที่สองกำลังจะมา เร็วๆ ตัวที่สองกำลังจะมาแล้ว <laughs> บล็อกหมดไม่สนลูก <laughs> เข้ากลุ่มตัวที่สองกำลังมา เร็วๆไม่เสียอะไรเลยเข้ากลุ่ม ไม่เสียอะไรเลยเพราะมีสปอนเซอร์จ่ายให้สปอนเซอร์ที่ไม่ใช่ เอ็ม ร้อย พาลูกเต้นทองผู้ชายครับ ทองผู้ชายค่ะ เข้ากลุ่มเข้ากลุ่มตัวที่สองมาแล้วตัวที่สองมาแล้วตัวที่สองหัวหัวมาแล้วหัวมาแล้ว หัวมาแล้วหัวมาแล้วหัวมาแล้ว เร็ว เร็ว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  ไม่เสียอะไรนะแม่นะใครจะเข้ากลุ่มนะไม่เสียอะไรเลยนะ ใครจะเข้ากลุ่ม ไม่เสียอะไรเลยนะหนูจะไปเที่ยวเพื่อนบ้าน จะไปเที่ยวจะไปเที่ยวตอนสองทุ่ม จะไปเที่ยวตอนสองทุ่มจ้า จะไปเที่ยวตอนสองทุ่มจ้า ก็คือหนูไม่ได้หวีผม หนูหลับอยู่บนรถใช่ไหมหนูตื่นมาปุ๊บหนูก็เดินลงมาแล้วก็กินข้าวแล้วหนูก็ยังไม่ได้หวีหัวหนูก็เลยเป็นสภาพแบบนี้ คลอดเดือนมีนาค่ะแม่ขานา คลอดเดือนมีนาค่ะ เร็ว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 ตัวที่สองชัดเจนตัวที่สองชัดแล้ว ตัวที่สองชัดเจนตัวที่สองชัดแล้วไปต่อตัวที่สามคนที่สี่แล้วค่ะ เบบีในท้องหนูลูกคนที่สี่แล้วนะหนูนี่คือคุณแม่ลูกสี่นะคะพิรดาคุณแม่ลูกสี่นะคะ พิรดาไม่ใช่คุณแม่ลูกสองพิรดาคุณแม่ลูกสี่นะคะในท้องคือเป็นผู้ชายคนที่สี่นะคะ ในท้องหนูคือผู้ชายคนที่สี่นะแม่กี่เดือนแล้วประมาณห้าเดือนกว่าๆค่ะ ประมาณห้าเดือนกว่าๆแล้ว เข้ากลุ่มมาตรงนี้เข้ากลุ่มมาตรงนี้ ตัวที่สามมาแล้วเมื่อกี้พนักงานแบ็คแคนยอนมาดู ได้ยินเสียงอะไร แม่ พนักงานเปิดประตูมาดู มันทำอะไร พนักพนักงานงง พนักงานงง ทำหมันเลย ทำหมันเลยพนักงานตกใจ พนักงานบอกตกใจอ่ะ แป๊บนึงนะ ตัวที่สามมาแล้วตัวที่สามมาแล้ว ตัวที่สามมาแล้ว ตอนนี้อะไรนะคะตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ตอนนี้น้ำหนักน่าจะประมาณสี่สิบห้า สี่สิบหก ประมาณเนี้ยแม่น่าจะประมาณสี่สิบห้า สี่สิบหก พันสี่ร้อยคนดูนะคะ หนูจะไปเที่ยวตอนสองทุ่มครึ่งนะใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม มาตรงนี้รีบๆเลย ไม่เสียอะไรนะคะ ไม่เสียอะไรเลยใครจะเข้ากลุ่มมาตรงนี้รีบๆเลยไม่เสียอะไรเลยสักอย่างเดียว มาตรงนี้จ้ะ ด่วนเลยนะจ๊ะเพราะว่าตัวที่สามหมดปุ๊บอะหนูลงไลฟ์เลยนะเพราะหนูต้องรีบไปลงให้ในบ้าน หนูต้องรีบไปลงในกลุ่มในกลุ่ม หนูต้องรีบไปหนูต้องรีบไปลงในกลุ่ม <laughs> เมียผมยังไม่ เขาตอบป่ะ โอเคโอเค ขอบคุณนะคะรอแป๊บเดียวแม่จ๋ารอแป๊บเดียวแม่จ๋า ตัวที่สามมาแล้วชัดเจน มึงรอให้ไหม ทุกคนอยู่เงียบๆพนักงานเขาออกมาดูเรา ตัวที่สามมาแล้วเรียบร้อยครบแล้วเรียบร้อย ยังไม่คลอดเลยเตงใจเย็นเตง เตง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 ใจเย็นเย็นนะเตงเตงเตง ใครจะเข้าบ้านไปเลยไอ้ใครเข้ากลุ่มนะ ใครจะเข้ากลุ่มไปเลย ใครจะเข้ากลุ่มไปเลยจ้ะ เร็วจ้ะ หนูขออีกสองนาทีหนูลง ใครจะเข้ากลุ่มไปเลยจ้ะ